สวัสดีครับก็นี่คือ เบื้องหลังของการทำงานนะครับผมช่องชาตรี4เแซ่บนะครับผม รายการประกวด You'z Voice นะครับผมเป็นรอบชิงชนะเลิศนะฮะนี่ก็คือเบื้องหลังนะฮะตอนนี้ก็ขึ้นไปแล้ว สาย A สาย B สาย C นะครับผมนะฮะอันนี้เป็นสายD นะครับผมสาย D นะครับผม D2 นะฮะ D1 ไปแล้วนะครับผมนะครับผม นะครับก็เนี่ยครับผมเป็นเบื้องหลังเนาะ นี่ครับผมก็เป็นพี่มนทิดาฟ้าอุดรนะครับผม ก็นะฮะรักใครชอบใครก็อย่าลืมโหวตด้วยนะครับผมก็ผมในฐานะเจ้าบ้านนะก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับที่มาปิดจ็อบชั่วโมงให้ผมนะฮะก็เหลือชั่วโมง ไม่เยอะนะครับผมหวังว่าคืนนี้ก็น่าจะปิดจ็อบได้นะครับผม ก็ และที่สำคัญนะฮะขอขอบพระคุณรายการ You'z Voice ด้วยนะครับผมที่เปิดโอกาสให้ผมนะฮะเป็นเวทีแรกแล้วก็เป็นเวทีรอบชิงชนะเลิศนะครับผมแล้วก็ มาปิดชั่วโมงให้ผมนะครับผมขอบพระคุณพี่ๆทุกคนนะครับผมแล้วก็ขอบพระคุณนะครับผมแชมป์แต่ละอาทิตย์ด้วยนะครับผม นะฮะทั้งทุกสายเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสาย A สาย B สาย C สาย D นะครับผมนะฮะทุกๆสายเลยนะครับผมขอบพระคุณมากๆนะครับผมนะฮะนี่ครับผม นะตอนอันนี้ก็คือเป็นเบื้องหลังของการทำงาน นะฮะดูทุกคอมเมนต์นะฮะก็ รู้สึกตื่นเต้นมากๆนะฮะพี่ๆทุกคนก็ เป็นส่วนหนึ่งนะครับผมของรายการนี้นะครับผมแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จของช่องของผมนะครับผม นะฮะก็ขอขอบพระคุณพี่ๆทุกคนมากๆเลยนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับผมอ่ะเราไปดู แต่ละคนร้องเพลงกันดีกว่าเนาะโอเคครับผมไป
Standby เป็นเบาะรองใจทุกอย่าง
เฮาเป็นผู้บ่าวขาเลาะ บ่แม่นผู้บ่าวขาเรียน บ่ได้ขยันหมั่นเพียรปากกาสิเขียนยังได้ยืม
อินพรหม ยมพยา ข้าหรือ
จะรอวันนั้น รอวันที่ฝันเป็นจริง ได้ทำในสิ่ง ที่รักและคนเชื่อมั่น
คนรวมทางขอเป็นเธอนั้นได้ไหมเอ่ย นิ้วก้อยเธอที่ยังว่าง
อ้ายสิอยู่ตรงนี้ถึงแม้ว่าเจ้าไปมีใหม่อ้ายสิบ่ไปไสสิรอแต่เจ้าอยู่ที่เดิม ยังฮักเธอเหมือนเดิมบ่มีแปรผัน
นั่งมอเตอร์ไซค์นุ่งสั้น มันเรื่องของฉันมันไม่ใช่เรื่องของใคร
ตะเว็นพวมสิตกดิน นกกาโบยบินสู่รุงรัง แต่ซุมเฮาจอบสิออกจากหัง
ขอบคุณแรงใจที่มีให้ผมในวันนี้ ขอบคุณจากใจที่มีบ่ฮู้ว่าสิตอบแทนจั่งใด ได้แต่สัญญาสิเก็บรักษาทุกแรงใจ
แฟนเก็บอยู่แบบเจ็บๆอย่างคนเป็นน้อย มีหน้าที่คอยให้เธอบรรเทายามเหงาอ้อมแขน ไม่ใช่ตัวจริง เป็นไม่ได้แม้แต่ตัวแทน แค่คนที่เธอรบแฟน แอบมาหาเวลาใจฉัน
บ่ทันเตรียมใจยังหาคนไข้กะเดียกะดอ คือว่าล่ะน้อคำว่าเพียงพอของเจ้าบ่มี สั่งคนหลายใจบ่รู้ตนอ้ายจักหน่อยแหน่ติ